สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตโปรแกรม สาม ลีกใหญ่ในยุโรปกันนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ไปดูกันค่ะว่าแต่ละลีกแต่ละคู่เขาลงทำการแข่งขันเวลาไหนกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ลงแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ค่ะคืนวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บียาร์เรอัลพบกับเคตาเฟ่ในเวลา สามนาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงสนามกัน สี่ คู่นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกา แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบกับลาสพามาส โอซาซูนาพบกับกาดิสในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เซลตาบิโกลงสนามพบกับบาร์เซโลนาในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และบาเลนเซียเปิดบ้านพบเซบียาในเวลา สามนาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงสนาม สี่ คู่ด้วยกันค่ะ ราโยบาเยกาโนพบกับเรอัลมาดริดในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา กรานาดาพบกับอาเมเรียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที มายอร์กาพบกับโซเซดาดในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และเบติสพบกับอาลาเบสในเวลา สามนาฬิกาส่วนคืนวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงสนามแค่คู่เดียวเท่านั้นนะคะ แอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านพบกับจิโรนาในเวลา สามนาฬิกา จากนั้นไปดูโปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โคโลนเปิดบ้านพบเบรเมนในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แข่งขันกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ห้าคู่ด้วยกันนะคะ ได้แก่โวล์ฟบวกพบกับดอร์ทมุนด์ ไมน์ศูนย์ห้าลงสนามพบเอาส์บวก ฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน ไฮเดนไฮม์พบกับเลเวอร์คูเซน และดาร์มสตัดลงสนามพบสตุตการ์ด ส่วนคู่ ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ไลซิกพบกับมึนเช่นกลัดบัก คืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไฟบวกพบกับแฟรงก์เฟิร์ตในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและโบคุมพบกับบาเยิร์นมิวนิกในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองคู่ที่ลงสนามค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกา โตริโนพบกับเลเช่ จากนั้นอินเตอร์มิลานลงสนามพบกับซาแลนิตาน่าในเวลา สามนาฬิกาส่วนคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นาโปลีพบเจนัวในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เวโรนาพบยูเวนตุสในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา และอาตาลันตาจะพบกับซาซูโอโลในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มกันตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลาซิโอเปิดบ้านพบกับโบโลญญา จากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาลงสนามพร้อมกัน สอง คู่ค่ะ อูดิเนเซ่พบกับกายารี เอมโปลีพบกับฟิออเรนติน่านะคะ ส่วน ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นคิวของโฟรซิโนเน่กับโรม่า และมอนซาจะพบกับ เอซีมิลานในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel